โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ตั้งอยู่เลขที่ 2/11 หมู่ 5 ตำบลดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 35 คน ภายใต้การบริหารงานของนายเกษมเสือศรีนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา บริเวณโดยรอบโรงเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบและปลอดภัย โดยมีการแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบของครูและนักเรียนในห้องต่างๆ เพื่อดูแลความสะอาด ทั้งบริเวณรั้ว ทางเข้า ถนนทางเดิน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ รวมถึงการดูแลความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียน มีการดูแลความสะอาดปลอดภัย และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ได้แก่ โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ โรงเรือนเลี้ยงไส้เดือน แปลงเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง มีการจัดการขยะ แยกประเภทขยะเปียกและขยะแห้ง และแยกเศษอาหาร เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการทำปุ๋ยอีกด้วย มีการให้ความรู้แก่ครูและนักเรียนในเรื่องความปลอดภัย เช่น เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ จะต้องปฏิบัติตนอย่างไร โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีมาตรการเรื่องความสะอาดปลอดภัยที่สามารถนำสู่การปฏิบัติได้จริง โดยดำเนินการมาตรการตามมาตรการป้องกันโควิด 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มงวด มีจุดคัดกรองวัดไข้ที่เป็นระเบียบปลอดภัยเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข มีจุดล้างมือ จุดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือ มีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วม เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได กลอนประตูหน้าต่าง โรงอาหารสะอาด ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย เหมาะกับสถานการณ์โควิด-19 ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และห้องพิเศษ มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการคัดกรองและข้อปฏิบัติในการเข้าใช้ห้องต่างๆ ห้องพยาบาลสะอาด เป็นระเบียบ อากาศถ่ายเทสะดวกและปลอดภัย มีการให้ความรู้แก่นักเรียนและผู้ปกครองในการปฏิบัติตนตามมาตรการต่างๆ ในช่วงสถานการณ์โควิด มีการสุ่มตรวจ ATK อย่างสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่กำหนด